สวัสดีครับผมสิงห์เฒ่าครับ อ่าวันนี้สิงห์เฒ่ามีเทคนิคสมัยเก่าๆสมัยช่วงที่ในยุคที่ผมเป็นเด็กๆอยู่ ก็เห็นวงอ่าพวกรุ่นพี่ๆเขาเป็นยุคในสมัย ยุคบุปผาชนนะฮะสายเขียวยุคยุคนั้น นักดนตรียุคฮิปปี้ สูบกัญชาอะไรประมาณนั้นครับ เทคนิค ก็ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันยุคโซเชียลลงไปก็เป็นน่าจะเป็นเทคนิคที่แบบ น่าจะเป็นแบบ ก็คงเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะฮะ เทคนิคตรงนี้ก็เป็น อะไรที่แบบ ฝึกกันกันง่ายเห็นแล้วก็เข้าเข้าใจแล้วแต่สมัยในยุคของผมนะในช่วงยุคนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่มีสื่อ การเห็นการเรียนรู้อะไรนี้มากมาย คือสมัยยุคสมัยผมก็คือต้องถามแล้วก็กับการลักจำ ก็กับการแอบดูนะเวลาเราต้องไปดูเวลาเขาเล่น เวลามีในงงในงานหรือว่างานกิจกรรมงานวันเด็กหรืองานปาร์ตี้ ยุคนั้นนะดูนักดนตรีพวกในยุคฮิปปี้เขาเล่นกันแล้วก็ เขาไปแอบดูเทคนิคว่าพวกสมมติตรงนี้เป็นเทคนิคเป็นอ่าคล้ายๆกับ ถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันในโลกปัจจุบันก็น่าจะเป็นอ่าเทคนิคบริการเสริมซะมากกว่า เพราะว่าเป็นตัวสร้างสีสัน ในการอ่าลูกโซโล่อะไรเทคนิคอะไรประมาณนี้อย่างที่ผมเล่นไปเนี่ยเป็นอ่าเทคนิคกับพวกอ่า harmonic การเล่นเป็น harmonic การแตะ harmonic ให้เสียงมันค้างยาวเหมือนเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงเสียง feedback นะฮะ อย่างตัวแรกผมเล่นอยู่ในคีย์ F sharp minor เล่นสายสามช่องที่สี่เนี่ย คู่อ่ะเป็นคู่ octave มันก็จะเป็นตรงนี้ช่องที่สิบหกเป็นเสียงเดียวกัน เสียงเดียวกันเราสามารถเล่นตรงนี้แล้วก็มาแตะ harmonic เล่นดิเสียงอ่า natural คือเสียงปกติไปก่อนดันขึ้น แล้วก็เอานิ้วไปแตะ ช่องที่สิบหก เสียงมันจะค้างยาว feedback อ่าพอสิบสี่ก็ตรงนี้ ผมใช้ตรงนี้นิ้วโป้งตัวดีดดีดก่อนแล้วก็ นิ้วชี้มาแตะ เพื่อนเห็น ใช้นิ้วโป้ดีดดีดไปก่อนแล้วก็ไอ้ตัวนิ้วชี้จะเป็นตัวแตะ harmonic อยู่นี้ สิบสี่ แล้วแตะ harmonic ธรรมดานะ เล่นเป็น pentatonic ครับ ตอนแรกเพื่อนๆก็ อ่าหรือมือมือใหม่ก็ลองลองฝึก จับเป็นบล็อกเหมือนผมนี่แหละเป็น pentatonic มันไล่ไล่สเกลไปเนี้ยก็แตะมันตรงช่องเนี้ย ช่องที่สองมันเป็นช่องสิบสี่ใช่ไหมล่ะ พอช่องที่ห้ามันจะเป็นช่องที่สิบเจ็ด ใส่ห้ามันก็จะเป็น ช่องที่สองก็จะเป็นช่องสิบสี่มันเนี่ย สิบหก การสิบสี่สิบหก ใส่สามก็สิบสี่สิบหก ใส่สองก็จะเป็นสิบสี่กับสิบเจ็ด ใส่หนึ่งก็สิบเจ็ดใส่หนึ่งกับสิบใส่สิบสี่กับสิบเจ็ด ฝึกให้มันคล่องก่อนฝึกให้มันเด่น ระหว่างที่เราเล่นโซโล่เราสามารถเล่นพวกเทคนิคแทรกไปได้ อันนี้ไปแตะ ถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เป็น harmonic เราก็แตะไป หรือเพื่อนๆบางคนเนี่ยจะเห็นพวกบางเทคนิคการเคาะหรือเคาะ harmonic เนี่ย เราก็ต้องแม่นช่องนะว่าเราเล่นอะไรเราต้องคิดว่า มือซ้ายเรา จับตัวโน้ตตัวไหนมือขวาเราก็ต้อง สั่งตามให้ทัน อ้อไปนะสิบหกสิบสี่เนี่ย ตัวนี้เราก็เล่นซ้ำตัวเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นเคาะ harmonic ไปปกติ มันจะเป็น harmonic ธรรมชาติในมันจะเป็นสิบสองใช่ไหมครับสิบสองที่มันจะเกิดเสียง harmonic สิบสอง เจ็ด ห้า ปกติก่อนสิบสอง เจ็ด ห้า พอตรงนี้ เราเล่นเนี่ยเราก็ transpose ขึ้นมาก็จะเป็นช่องสิบสี่ใช่ไหมล่ะ ไอตัวที่จะเกิดสิบสอง เจ็ด ห้าตรงไหนก็เป็นช่องที่เก้า แล้วก็เนี้ยเก้ากับเจ็ดตรงนี้ มันจะเป็นเปรียบเทียบก็เป็นห้า เจ็ด สิบสองตรงนี้ นะครับ เวลาเราเล่น ตัวที่เกิด harmonic ได้เนี่ย มันจะเป็นเล่นบล็อกที่ห้านี่ก็ได้ ก็เสียงค่อนข้างที่จะออกเสียง สูงพอสมควร ช่องที่สองมือซ้ายช่องที่สองสี่ฮะโมเดลสองสี่ห้าเดี๋ยวนี้ก็ตรงนี้จะเป็น harmonic ก็จะเป็นตรงนี้ เจ็ด เก้า สิบ เสียงมันจะออกค่อนข้างสูงนะครับ อ่าสายสองเราก็ฝึกสายสองบ้าง เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจเทคนิค ไอ้ตัวนี้เราก็จะสามารถเล่นได้ อย่างเราเล่นกดคาไว้เราเล่นสายสามไม่ได้สี่ดีดค้างยาว อ่าแตะนิ้วแตะช่องที่สิบหก นักดนตรีสมัยก่อนชอบเล่นเทคนิค แตะหางเสียงก็ค้างยาวมันเก็บ feedback เราฟังมันก็เป็น ดูดูเท่ดีครับมีเสน่ห์ พวกกลิ่นเพลงนี้ยิ่งมาตั้งแต่ปี มันแตะ harmonic เลย คล้ายๆกึ่ง tapping ก็ได้ฮะเพราะว่าเราเคาะใช่ไหมล่ะ เราเคาะก็เหมือนกึ่ง tapping สมัยก่อนเราไม่ค่อยรู้แต่แต่ปุ้ง tapping เท่าไหร่หรอกแต่รู้ว่าจิ้มรู้ว่าเป็นจิ้มแค่นั้นเอง เกิดเทคนิคได้แต่สมัยก่อนเป็นอะไรที่มันแบบ เป็นเทคนิคที่มันโอ้โหอลังการนะ ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยโอ้โห อาจจะเป็นหลายๆคนอาจจะมองเป็นเฉยๆปกติไปแล้วแต่สมัยก่อนสมัยรุ่นผมแล้วตอนเด็กๆเป็นอะไรที่มันหวือหวาพอสมควร กับลูกเทคนิคที่แบบ อ่าดันสายขึ้นไปก่อนเนี่ย เป็นสายนี้คล้ายๆขึ้นมาก่อนแล้วเราก็เล่นแล้วมันคล้ายๆเหมือนมันมีคันโยกใช่ไหมล่ะ เราก็ดึงสายขึ้นมาก่อนสายสายสองมันตัวอย่าง ถ้าเราเล่นคันโยกก็ค่อยกดลงใช่ไหมล่ะอ่าเวลากีตาร์สมัยก่อนเลสพอลมันไม่มีคันโยกใช่ไหมล่ะก็จะดันขึ้นไปก่อน แล้วก็ค่อยเล่น โอ้สมัยก่อนเท่นะเล่นอย่างเงี้ย ดู อลังการอ่ะมันเป็นบริการเสริมปัจจุบันนี้ก็คล้ายๆแบบเอามามาเสริมให้มันดูเท่เทคนิคอะไรดี เหมือนถ้าเป็นกีตาร์ Tele มันจะมีปุ่มแบบกดตรง nut ใช่ไหมครับในสายสามกดดันลงไง อ่าช่วยได้มันก็ช่วยเทคนิค เป็นกีตาร์ Fender อ่าหรือว่าจะเป็นของพวกกีตาร์ทรง Les Paul อะไรประมาณนั้น อืม เหมือนอย่างเราเล่นปิดผมปิดเป็นรุ่มเนี้ยพวกกีตาร์สี่ Gibson แล้วก็ไปเล่น toggle switch ใช่ไหมล่ะ เราต้องปิดคล้ายๆปิดผมปิดตัวเรือนนี้ตัวอ่าปิดตัว neck ตัวนี้ volume ตัว neck ตัวนี้ตัวนี้ เราปิดตัว neck ปุ๊บมันจะออกเฉพาะตัว bridge พอออกตัว bridge ปุ๊บมันจะกลายเราเล่น toggle switch ได้ ประมาณนี้ ก็เป็นเทคนิคบริการเสริมที่เราเล่นกันเราเล่น เอ๊ะครับเล่น เกร็ดเล็กๆน้อยๆแบบพวกลูก lick พวกเทคนิคลูกโซโล่สร้างสีสันนี่ อ่าลูกโซโล่ในยุคเก่าๆครับผมก็เอามาแนะนำบอกเพื่อนๆแต่บางคนอาจจะเคยเห็น lick พวกนี้พวกลูกหน่วยบริการเสริมพวกนี้ ครับแต่สมัยอ่ายุคเก่าๆอะไรนักดนตรียุคเก่าๆเล่นมันค่อนข้างที่แบบ ขลังแล้วก็มีมีมนต์เสน่ห์ค่อนข้าง สูงพอสมควรนะครับแล้วก็อีกอย่างสมัยก่อนก็โอ้โหไม่ค่อยอยากจะมา บอกกันหรอกไม่ค่อยอยากจะสอนกันหรอกเพราะว่าเหมือนยิ่งเป็น เทคนิคบริการเสริมนะแล้วก็ชอบขี้หวงนักดนตรีสมัยก่อนนะไม่ค่อยอยากบอกหรอก เราก็ไม่รู้จะว่าไง ขอว่าพี่พี่ทำเสียงอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเขาไม่ค่อยอยากจะบอกบางครั้งเสียงเหมือน อาจเป็นลูกลูกบอลลุ่มสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยรู้นะสมัยผมเล่นไม่รู้ว่ามันมายังไงมันเล่นมาไง เราฟังแล้วเหมือนมันเสียงไวโอลินจังเลยเสียงค่อยๆขึ้นเราไม่รู้ไงว่ามันเล่นบอลลุ่มใช้นิ้วก้อยเกี่ยวเราก็ไม่รู้ไงสมัยสมัยก่อนนะ จนสมัยปัจจุบันนี้เห็นโอ้ ลูกเทคนิคขี้กากจังเลยเราเห็นเราเห็นนะธรรมดามากอะไรเงี้ยฝึกก็เล่นแต่ที่ไหนได้สมัยก่อนโอ้โหกว่าจะเรียนรู้กว่าจะรู้เทคนิคเส้นผมบางภูเขาอะแต่เราไม่รู้ไงครับคนไม่รู้เราก็ไปว่ากันไม่ได้เด็กอย่างสมัยก่อนมันไม่ได้แบบจะมาบอกเฮ้ยมีเทคนิครูปแบบนี้นะบอกเลยนะ เออนี่เล่นออกมาเท่นะไม่มีครับ ใครๆก็อยากเท่กันทั้งนั้นแหละใครจะมาบอกคนอื่นให้ให้เท่ตามล่ะไม่มีหรอก เออเราผสมต้องมานั่งดูอ่ะมานั่งแอบดูอ่ะผมก็ไปนั่งยืนดูเลยพวกนักดนตรี ขี้เหล้าเมายาแต่บางคนมันเก่งไงเราก็ไปนั่งดูผมเล่นไงอ๋อมันเอานิ้วก้อยมัน สอดใส่ตรงนิ้วมันก็เล่นนะ เออเท่ดีว่ะอะไรเงี้ยประมาณนี้เราถึงได้รู้อะฮะ แต่ก่อนลูกที่ผมบอกไปลูกแตะ harmonic เราก็ไม่รู้นะว่าถ้ามันเล่นมันมันเสียง harmonic มันได้ไงวะอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่า ลูกนี้ก่อนผมก็งงไง โอ้ที่ไหนได้มาเอานิ้วโป้งมาเป็นตัวดีด ให้เกิดเสียงก่อนแล้วก็เอานิ้วมาแตะสมัยก่อนตอนนั้นมันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากนะ เราก็งงเฮ้ยมันทำยังไงมันเกิดเสียง harmonic ได้ไงวะอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง เนี่ยพวกนี้ ผมคิดว่าเอาแล้วไม่แตะอะไรวะมันมันเกิดเสียง harmonic ได้ไงวะเออเรามาดูอ๋อนิ้วโป้งมันอยู่ตรงนี้นิ้วชี้มันบังนิ้วโป้งไง เพราะนิ้วโป้งมันตัวดีดแล้วนิ้วชี้มันเป็นตัวแตะ ประมาณนี้ โอเคนะครับจบ บริการเสริมดีๆจากสิงห์เฒ่านะครับเราก็เพื่อนๆคนไหนชอบก็ลองไปฝึกฝนกันครับ ตัว เสริมทักษะในการเล่นลูกโซโล่เพิ่มสีสันในเพลงที่เราอยากเล่นให้มันดูดีมีเสน่ห์นะครับโอเคนะครับสำหรับเรื่องนี้ ดีครับ